ประเด็นที่หนึ่งคือ สมมุติว่ามันเป็นอาชีพเรา มันเลี้ยงชีพเรา มันมันดูแลบ้านเรา หรือว่ามันทำให้เรามีกินมีใช้เนี่ย อันดับแรกมันต้องใช่อยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพเรานะฮะ อยู่ดีๆเราทำงานมา เราจะคิดว่ามันเฮ้ยมันไม่ใช่เปล่าวะ ก็มีสิทธิ์บางคนก็เป็นไปได้ ตอนเราคิดงานใหม่ๆ มันก็เป็นเรื่องสนุกอะคิดนู่นคิดนี่ แต่พอเราโดนโจทย์เข้าไป เราโดนกรอบเรื่องของ budget เรื่องของรสนิยมของคนบางคนของลูกค้า หรือสถานการณ์บางอย่าง มันเริ่มไม่สนุกละโตขึ้นอีกเราแบกความรับผิดชอบหนักขึ้น ในเวลาจำกัดต้องคิดให้ได้ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะเอาใจทุกคนเนี่ยแล้วบางทีมันอาจจะตัน ตรงเนี้ยบางทีจะเป็นจุดที่คนหลายๆคนก็แบบ เออมันใช่เราหรือเปล่าวะมันใช่เราหรือเปล่าวะวิธีส่วนตัวที่พี่บอกนะฮะก็หนึ่งก็คือว่ามันมี goal อะ goal มันอาจจะอยู่สูง ถึงมันจะเป็นไปไม่ได้ แต่เรามองสูงไว้อะยังไงอะเราก็ไม่ลงข้างล่างเหมือนคำพูดของเลียวเบอร์เน็ตสองคือมันหาเลี้ยงเราได้ มันดูแลเราได้นะครับ อาชีพนี้นะฮะอ่ะครีเอทีฟเนี่ยโอเค บางคนก็อาจจะท้อหรือเฮ้ยเราไม่คิดไม่ได้เปล่าวะหรือเราไม่เหมาะกับอาชีพนี้ บางคนอ่ะทำไปได้ไม่เท่าไหร่อ่ะก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ เวลาคุณลงกล้าต้นไม้อ่ะถ้าคุณรีบเก็บเกี่ยวมันอ่ะ มันก็เปรี้ยวมันก็ไม่อร่อยอ่ะคุณก็บอกเฮ้ยปลูกอันนี้มันไม่ work เลย จริง ๆ แล้วคุณอาจจะเก็บเกี่ยวมันมันก่อนที่มันจะสุกงอมก็ได้ หมายถึงปัญญาของเรา experience ของเราอาจจะยังไม่สุกงอม เราก็รีบแบบเช็คกับว่าเฮ้ยเราเจ๋งเปล่าเราได้หรือเปล่า แต่คนเรามันก็ต้องมีเขาเรียกอะไรสมมติว่าทำทำไปแล้วท้อทำทำไปแล้วท้อ พี่แนะนำให้เราลองใช้ creativity ของเราไปในทางอื่นด้วย เช่น เราอาจจะเขียนบล็อก เราอาจจะเขียนหนังสือ เราอาจจะทำคอนเทนต์อะไรสนุกสนุกหรือเราจะทำหนังสั้นถ่ายรูปอะไรก็ได้ เพื่อระบายออกให้มันเห็น action ว่าพอทำออกไปแล้วของพวกนี้เวลามันไม่มีกรอบอ่ะมันก็มีอาจจะมีคนชอบอาจจะใช้งานได้ในสายอื่นที่ไม่ใช่งานงานประจำเรา พอมีคนชอบเราก็มีกำลังใจแล้วเฮ้ยเออเราไอเดียใช้ได้นี่นะมันก็เป็นแบตเตอรี่ให้เรากลับไปทำงานหลักคืองานครีเอทีฟของเราอย่างดีนะฮะ